สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจีรวรรณนะคะ วันนี้พามารีวิวที่ดิน หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ ในซอยไสวประชาราษฎร์ สามสิบเอ็ด นะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปรีวิวหน้าที่ดินกันนะคะ เราก็มารีวิวสิ่งแวดล้อมถนน การเดินทางนะคะ บริบทก่อนที่จะไปถึงหน้าที่ดินกันก่อนเลยนะคะ เดินทางสะดวกสบายมากเลยนะคะ ตอนนี้เรามุ่งหน้ามาจากถนนลำลูกกากันนะคะ เลี้ยวซ้ายมาเข้าถนน คลองสี่ลำลูกกานะคะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ถนนพระองค์เจ้าสาย หรือถนนไสวประชาราษฎร์นั่นเองนะคะ เรามารีวิวเส้นทางกันยาวๆไปเลยค่ะ ตอนนี้กำลังขับรถมองหาซอยไสวประชาราษฎร์ สามสิบเอ็ด อยู่นะคะ ใครที่กำลังมองหาที่ดินอยู่นะคะ แนะนำเลยแปลงนี้เลยนะคะ เดินทางสะดวกมากเลยค่ะ มีทั้งตลาดเซเว่น ปั๊มน้ำมันโลตัสเอ็กเพรสต่างๆนะคะ โดยรอบนะคะ ตามถนนเส้นนี้นะคะ จะมีทั้งหมู่บ้านนะคะ โลตัส ปั๊มน้ำมัน ตลาดสดใหญ่ๆนะคะ ชื่อตลาดว่าตลาด เอ ซี นะคะ เดินทางมาตลอดสายสะดวกสบายมากเลยนะคะ เราเลยกันแล้วนะคะ เลยซอยสามสิบเอ็ดกันแล้วนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เข้าซอยสวัยสามสิบสามก็ได้นะคะ
พอดีรถเรามันแรงนะคะ เบรกไม่ทันนะคะ
เราเลี้ยวเข้าซอยไสวประชาราษฎร์สามสิบสามนะคะ มันจะมีเอ่อซอยด้านซ้ายมือนะคะ สามารถวนออกไสวประชาราษฎร์สามสิบเอ็ดได้นะคะ
ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนแย้มสะอาดนะคะ เดินทางประมาณ สามจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะคะ
เลี้ยวซ้ายตรงนี้ได้เลยนะคะ เราก็จะมาทะลุ ซอยไสวประชาราษฎร์สามสิบเอ็ดนะคะ พอเรามาถึงตรงนี้นะคะ เราก็เลี้ยวขวาได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าตรงไปก็จะชน <laughs> กำแพงโรงงานนะคะ ในที่สุดนะคะ เราก็มาถึงหน้าที่ดินของเราแล้วนะคะ อยู่ฝั่งขวามือนะคะ หลบๆก่อนนะคะ พอดี ไม่มีที่จอดรถนะคะ มีรถสวนทางมาพอดี หาที่จอดรถแป๊บหนึ่งนะคะ มาทีนี้พามารีวิวหน้าที่ดินกันเลยนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ถ้าเราเลี้ยวเข้าซอยไสวประชาราษฎร์นะคะ สามสิบเอ็ด เราเข้าจากปากซอยมาแค่ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ก็ถึงหน้าที่ดินของเราแล้วนะคะ ถนนซอยสะดวกสบายมากเลยนะคะ ถนนกว้างประมาณ ห้า เมตรนะคะ รถสามารถสวนทางกันได้สบายมากเลยนะคะ ถนนเส้นนี้ค่ะ ตรงนี้คือหน้าที่ดินของเราที่กำลังจะรีวิวกันนะคะ
ที่ดินหันหน้าทางทิศใต้นะคะ
บริบทรอบข้างนะคะ เรามีเพื่อนบ้านแล้วเรียบร้อย ที่ดินแปลงนี้ถมไว้แล้วทั้งแปลงนะคะ พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ รั้วกั้นแนวเขตอย่างชัดเจนนะคะ หน้ากว้างของที่ดินนะคะ กว้างประมาณ สิบหก เมตรนะคะ ส่วนความลึก ลึกประมาณ ยี่สิบห้า เมตรนะคะ นำเสนอเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ รูปแปลงสวยนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เหมาะแก่การสร้างที่อยู่อาศัยนะคะ สร้างบ้าน สร้างอพาร์ตเมนต์ โกดัง หรือโฮมออฟฟิศก็ได้นะคะ เหมือนด้านข้างของเรา รู้สึกว่าจะเป็นโฮมออฟฟิศนะคะ